はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวกิจกรรม Black Friday ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันนะครับ ซึ่งก็ได้มีการลดราคาแพ็กเกจหนึ่งมา ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่จะว่าคุ้มก็คุ้ม จะว่าไม่คุ้มก็ยังไงยังไงอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะซึ่งมันจะเป็นแพ็กเกจที่จะขายในตัวร้าน AC Shop นั่นเองนะครับแต้ม AC ก็คือแต้มที่ต้องใช้เงินจริงในการซื้อกันมาแล้วนะ แล้วก็จะเป็นอันบนสุดตอนนี้กันเลยนะครับ มันจะเป็นแพ็กเกจแบบลดราคา Premium Set แล้วก็ Rare Drop นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะมีของตามนี้ก็คือจะมี P set อ่าอะไรนะ Premium Set แบบ สามสิบ วันนะครับ หนึ่ง ใบ จะมี N Drop Rate สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม อัน N ไต Boost หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม อัน แล้วก็ของแถมจะเป็นตัว N Augment Transfer Pass แบบ Voucher อีก หก ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นแพ็กเกจที่จะมีราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย เอ ซี เท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะถูกในปริมาณของนะ แต่ถามว่าคุ้มค่าแบบมากๆไหมก็ไม่ค่อยขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่นตัว Premium Set แบบ สามสิบ วันเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่าจะมีราคาที่ถูกลงมา ร้อย เอ ซี เพราะว่าแต่เดิมนะครับ Premium Set แบบ สามสิบ วันแบบเพียวๆเลยนะ มันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เอ ซี และคราวเนี่ยมันเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือถ้าหากใครที่มีการซื้อใช้งาน Premium Set กันอยู่แล้วนะครับ ก็จัดว่าเป็นแพ็กเกจที่อ่ะถูกลงมานิดนึง แล้วก็ได้รับของแถมที่จะเป็นเรื่องของตัว boost ทั้ง Rare Drop แล้วก็ไต boost แล้วก็ยังมีของแถมที่เป็นตัวบัตร อาที่ใช้ในการย้ายตัว augment กันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะแพ็กเกจที่สามารถซื้อตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีการใช้งาน Premium Set แบบ สามสิบ วันกันอยู่แล้ว ก็สามารถมาซื้อแพ็กเกจนี้ในราคาที่ถูกลงมานิดนึงแค่ร้อยหนึ่งแล้วก็ได้รับของแถมตามนี้กันไปประมาณนี้นะครับ ที่จะเป็นแพ็กเกจที่มันมีทั้งในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ global กันด้วย โอเค ทีนี้มาดูฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ global กันบ้างนะครับ ซึ่งในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ global ก็จะมีการขายแพ็กเกจนี้เหมือนกับของฝั่งญี่ปุ่นกันเลยนะครับ มันจะเป็น half price preset and rare drop นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้ง Premium Set สามสิบ วัน Airdrop Rate สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไต Boost หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของแถมก็จะเป็น Enhancement Transfer แบบเป็น Voucher เนี่ยจำนวน หก ใบเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจที่เราก็สามารถทำการซื้อได้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย เอ ซี นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากได้แบบ Premium สามสิบ วัน แล้วก็บวกของแถมเป็นพวก Airdrop เนี่ยก็สามารถซื้อแพ็กเกจนี้กันได้เลยนะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแพ็กเกจนี้จะอยู่จนถึงแค่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับอ่ะนี่จะเป็นเรื่องของแพ็กเกจในวัน Black Friday ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ แต่ว่า ฝั่งของ Server Global จะมีอีกหนึ่งส่วนที่ฝั่งญี่ปุ่นไม่มีนะครับ นั่นก็คือจะมีการแจกไอเทมพิเศษเนี่ยให้กับผู้เล่นที่ล็อกอินมาในช่วงเวลากิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าหากว่าล็อกอินมาในช่วงเวลานี้ เราจะได้รับไอเทมเซตนี้มานะครับ นี่คือไอเทมเซตที่แจกในตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง หกสิบ Star Gem เอ็ม เอ อาร์ เอส Updater สาม อัน เอ็น เอ็กซ์ คิว สิบห้า ก้อน การ์ด Scan Voucher สามสิบ ใบ ซึ่งนี่จะเป็นตัว Voucher ที่ใช้ในการสุ่มตัว บัตรไอ้ไม่ใช่ตัวแบบตัวการ์ดของตัว Line Strike นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น N N H Success Rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม อัน หลอด เอ็น ดี มิโอ ใช้ในการตีบวก สิบห้า อัน แล้วก็ N Augment Success Rate บวก สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สาม อันด้วยกันนะครับ นี่คือแพ็กเกจไอเทมพิเศษที่มีแค่ในฝั่งของ Server Global แต่ว่าฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีแพ็กเกจอันนี้นะครับ อันนี้แบบว่าเป็นการแจกแบบฟรีๆกันเลย ขอแค่ล็อกอินมาในช่วงเวลานี้ก็พอกันแล้วนะครับ ก็สามารถทำการกดตกลง แล้วก็รับไอเทมทั้งหมดเนี่ยมากันได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวไอเทมที่มีการแจกมาแบบว่า เอ็น เอ็กซ์ คิว เอ็ม แอล เอส Updater หลอด เอ็น ดี มิโอ เอย แล้วก็จะมีของที่ใช้ในการบวกของใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ็น อาร์ Enhance N Augment เอย แล้วก็จะมีตัวการ์ด Scan Voucher ที่ใช้ในการสุ่มตัวบัตรเกม Line Strike กันด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในส่วนที่นี่มีแค่ในฝั่งของ Server Global แต่ว่าฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าหากถามว่าทำไมถึงต่างกันเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน